ดวงรายสัปดาห์นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีน นะครับในสัปดาห์หน้านี้ จันทร์ที่ 28 มีนาคม ถึงอาทิตย์ที่ 3 เมษายน เป็นสัปดาห์ที่ทั้งดาวอาทิตย์และดาวพุธยังคงทับลัคนาราศีมีนอยู่ นะครับ แล้วก็ดาวอีก2ดวงนะโคจรเป็นวินาศ ซึ่งก็ได้แก่ดาวศุกร์ที่ย้ายตอน1เมษายนแล้วก็ดาวพฤหัส นะครับ ส่วนดาวการเงินดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวอังคารนั้นไปครองอยู่ในภพลาภะได้ตำแหน่งมหาอุด อยู่กับดาวเสาร์เกษตรแจงดาวให้ฟังตรงนี้ก่อนแล้วก็จะบอกว่า สัปดาห์หน้าการเงินการทองของชาวลัคนาราศีมีนนั้น ถือได้ว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ มีกินมีใช้ตลอดแล้วก็ดาวเจ้าเรือนการเงินไปอยู่ในเรือนลาภเนี่ยโอ้ เดี๋ยวรับตรงนู้นรับตรงนี้หรือกำลังจะมีโชคดีหรือจะแปลความหมายเป็นว่าได้ลาภลอยก็ได้ <coughs> นะครับ แต่ก็ไปอยู่กับดาวเสาร์ซึ่งจริงๆเสาร์ตรงนี้ได้เกษตรแต่ว่าอังคารกับเสาร์เมื่อมันเจอกันนั้นมันเป็นคู่วิบาก ระวังจะต้องเสียเงินหรือใช้จ่ายเงินเกี่ยวกับสุขภาพของญาติผู้ใหญ่ คนแก่นะครับมีความเป็นไปได้แบบนั้นแหละอาจจะต้องเสียเงินใช้จ่ายเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่หรือคนแก่หรือผู้สูงอายุในบ้านก็ได้ ไอ้ส่วนที่จะทำมาหากินหามีหาได้เนี่ยมันได้อยู่แล้วแต่ไอ้ส่วนที่จ่ายก็จ่ายกันไปไม่เกี่ยวกันนะ อย่างไรก็ดีครับชาวลัคนาราศีมีนนะดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนอริมาทับลักเนี่ยต้องบอกว่า ใครที่มีศัตรูหรือใครที่มันไม่ชอบหน้ากันมาก่อนหน้านี้ สุดท้ายแล้วนะครับมันจะต้องมาสยบยอมให้กับเรา หรือสุดท้ายแล้วมันก็กลับมาคิดได้ว่าเฮ้ยจริงๆเราไม่น่าต้องเป็นศัตรูกันนี่หว่า ก็อาจจะเฉยๆกันไปหรืออย่างดีที่สุดคือมาญาติดีด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับ วันจันทร์วันอังคารวันพุธเป็น3วันที่เหน็ดเหนื่อยกับเรื่องของงานภาระที่จะต้องรับผิดชอบมีการแข่งขันต่อรองค่อนข้างที่จะมาก พอวันพฤหัสศุกร์เสาร์สำหรับชาวลัคนาราศีมีนเป็นอะไรที่ดีมากเป็นอะไรที่คุณ happy เป็นอะไรที่คุณมีความรู้สึกว่าแช่มชื่นหัวใจ กระดีกระดามากยิ่งขึ้นแล้วพอมาวันอาทิตย์ก็จะ เตรียม plan ที่จะทำงานต่อไปในสัปดาห์หน้านะครับ ส่วนเรื่องความรักดาวเจ้าเรือนคู่มาอยู่กับตัวได้ตำแหน่งเป็นปะ คนที่มีแฟนหรือมีคนรักอยู่แล้วนี่คู่มันจะค่อนข้างจะหึงหวงตามติดเรานะ ถ้ามันสิงกูได้มันสิงไปแล้ว มันจะแม่งจะอยากรู้อยากเห็นเรื่องของเราเป็นพิเศษ เสียงไลน์จะดังโทรศัพท์จะเข้ามันจะต้องอยากรู้ว่าใคร ไลน์มาหาคุณ มีความเป็นห่วงคุณเป็นพิเศษนั่นแหละ ส่วนคนที่ยังโสดอยู่ก็อาจจะเจอความรักเหมือนกันจะไปเจอคนที่จู้จี้หน่อย ก็คือแม่งทำเกินหน้าที่ยังไม่ได้สนิทกับเราเท่าไหร่แต่ก็อยากจะสนิทกับเรามากเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็น่ารำคาญนะโอเคโชคดีจ้าชาวลัคนาราศีมีนทุกท่าน สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษสักลายมือเศรษฐี สักลายมือเสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปัง คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับต้องเฮงด้วย สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงชะตาติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line ID Master Ming 6666
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล